กลัวก่อนกลัวก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยน่ากลัว
เมื่อก่อนไอ้ตอนแรกๆมันไม่มีหน้าจอให้หรอกทีแรกมันเหมือนเป็น
ได้ไหม
มันเหมือนลิงอ่ะ
น่ากลัวว่ะ
เห็นว่ามีคนทำมดนี่อยู่เป็นมดหน้าของอาเบะ
โอ๊ย
ทำเบะ
วิ่งหนี
อืมเดี๋ยวปรับ sensitive แป๊บ
control
เดี๋ยวนะ ใครเป็นผีวะ
แล้วตรงไหนต้องมาตรงไหนอีกอะ
วิตายไว้กรีด
อืมพอรู้แล้วว่าใคร
เป็นผีอะไรเดีย
เมื่อกี้พี่ไก่บอกให้ปรับตรงไหนนะไก่เหรอ
นั่นไง
มาแล้ว
กระต่ายดำ ผีตลกเราหาทางขึ้นไม่เจอ
ขึ้นไงวะ
ขึ้นบันไดไง
โอ้แล้วไหนบันไดเจอแล้ว
แล้วเห็นผีหลงทาง
เอ้ยเราเพิ่งเคยเล่นใจเย็นๆใจเย็น
ไหนแม่มันผีเหรอไหนแม่
แล้วเราเห็นผีเล่นสนุกกับ กองของเล่น
ๆไปไงวะ ไปไงวะ
อือหือ บอกว่าเหอะว่าหลงทาง
ไอ้เหี้ย ไม่
<laughs> ดูกรีดดิ โอ้ยโอ้ยกรีดมากไม่ได้แสบคอ
แล้วแม่งมาจับได้ตอนสามสิบวินาทีสุดท้ายเนี่ย
<laughs>
จับใครวะ
ทำไมต้องมาใกล้แถวนี้ด้วย กรีดลั่นเลยวะ
เลือกแม่ง
เราตกกระจายเสียงกรี๊ดเนี่ย
บอกแล้วว่าเสียงมันไม่ธรรมดานะแล้วรู้สึกว่า รู้สึกรู้สึกว่ามันมันจะเข้ามาหานี้แล้วนะพลังงานแรงมากค่ะ
เจนสัมผัสได้
พลังงานแรงมากค่ะเสียงเอ้ยไอ้นี่มันเสียงหรือป้าดีหว่าไปแล้วไปแล้ว
ฮะ
เสียงส้นตึกของมนุษย์ป้า
ผ่านได้ถึงส้นตึกกันเลยทีเดียว
โอ๊ยตกใจเสียง มา สยานน้อยแรงมาก
อย่านะ
ดิฉันรู้สึกรู้สึกไปถึงว่าพลังงานแถวนี้มันโคตรจะแรงเลยค่ะ
มียันห้าแถวนะ
นู่นเราเห็นแล้ว โอ้ โดดโคตรไกลเลยโอ้
เราจับใครได้วะ
ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ว้าวผีเพียบเลย ยี่สิบวิสุดท้าย ยี่สิบวิสุดท้าย โอ้ยขาแข็ง ขาแข็ง แปดเจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่ง หวัดดีตัวเองช้าจังเลยอ่ะ กูไม่ได้เป็นผี โอ้เป็นผีเว้ย
ได้สักทีว่ะ
อือหือ โอ้โหผีข้างล่างแล้วไล่ใครไม่รู้ไล่ไล่ดีกว่า
ไม่รู้กูวิ่งแล้ว
ผีวิ่งมาแล้ว
ไม่หาไม่เจอเลย
กดคลิกขวาดิเดี๋ยวก็เห็นตำแหน่งเอง
ผีกา
<laughs> ยอมได้เปล่าอ่ะ ตอนนี้ผีหาใครไม่เจอเลยเหรอ
หนีด่วน
<laughs> เฮ้ยวิ่งหนีกันในจอไอ้ดิมองไม่เห็นเลยอยู่ วิ่งเข้าในจอไอ้ดิจอกล้องอ่ะกล้องวิดีโออ่ะ <laughs> โอ้
ไม่ไม่กูอย่างนั้นน่ะ ที่อะไร
เหมือนนี่ตัวอะไรของขอส่วนบุญวะ
ไอ้เหี้ยแม่งเกิน มองไม่เห็น
เขาหาเราไม่เจอ
สองวิสุดท้าย แพ้เว้ยแพ้แพ้
เย้
เย้
เขาขอเป็นผีเหอะด่านนี้เป็นผีแม่งโคตรมันเลย
หลายรอบเลยเหรอ
ได้เดินผ่านมาหลายรอบเหมือนกัน
ยืนมองตั้งนานว่ามันผ่านเราไปได้ไงวะทำไมไม่เห็นเราเหรอวะ นั่งเกาเกาดากอยู่เนี่ย
ตอนนั้น
เอาด่าทีเดียว
ทำไมภาพเรา
นั่งเกาดากมันมันวิ่งไปวิ่งมาเว้ยไม่เห็นกูจริงเหรอ yes โอ้ yes
ก็ได้เล็กไม่ถึงอะไรเลย
โอ้กูเห็นจุดเกิดผีเลยหา
โอ้ yes เราเล่นผีมนุษย์ป้านะ ด่านนี้จะข้างจะหลอนหน่อยเพราะว่า มันจะมีพวกผีปลอมผีอยู่เพียบเลยคือมันเป็นหุ่นขี้ผึ้ง
อ่าฮะ
แล้วมันมีคนกันลับอยู่เนี่ยเห็นว่าเล่นอยู่เนี่ย มันอยู่ไหนหมดเลยวะ มันจะเล่มหายไปไหนหมดวะ
ใครโดนจับไปคนหนึ่งแล้ววะ
เวรกรรม
มันอยู่แถวๆนี้ มีมนุษย์อยู่แถวๆนี้ มาให้เราจับไข่ซะดี
จับใคร
โอ้โห ไข่ด้วย
<laughs> มาให้ป้าจับไข่ซะดีลูก
ตายแล้ว
มาให้ป้าจับไข่เถอะลูก
เดี๋ยวพวกเดียวกัน
แม่
ใครใคร
อุตส่าห์เนียนตั้งนาน
เจ้าหนงไหนมันตัวปลอมเปล่าวะมันยืนนิ่งแล้วจับไข่แม่งเลย
โอ้โห
เจอป้ากระซวกไข่ เจอป้ากระซวกไข่
เดี๋ยวป้าคาซัวไข่
ไม่มีหุ่นขี้ผึ้งจริงด้วย
ไหนวะ
อ๋อเวลาเราโดนจับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้กันใช่ไหม
มันวิ่งหนีไปนู่นเลยเว้ย เป็นเป็น jumper ป่ะเนี่ย
อ๋อเวลาโดนจับได้จะหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
ป้าเสียเวลากับ
เป็น jumper วะเนี่ย อุตส่าห์ไล่มามันหนีนู่นแล้ว